ใครมีความเชื่อว่าการฟอกสีฟันเนี่ยจะทำให้ฟันเสียฟันบางฟันสึกบ้างคะ คือหมอไปเจอความเชื่อหนึ่งมาค่ะ มีคนเชื่อผิดๆเยอะมากเลยค่ะว่าการฟอกสีฟันเนี่ยจะทำให้ฟันเสียฟันบางค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการฟอกสีฟันเนี่ยไม่ได้ทำให้เนื้อฟันเสียไปเลยนะคะ เพราะในขั้นตอนที่เราฟอกเราจะใช้สารที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือคาร์บาไมด์เปอร์ออกไซด์สารพวกนี้จะซึมผ่านเข้าไปในชั้นเคลือบฟันนะคะ ไปทำลายเม็ดสีที่อยู่ในเนื้อฟันค่ะ จริงๆมันไม่ได้ไปกัดกร่อนเนื้อฟัน หรือทำให้เนื้อฟันหายไปเลยค่ะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดไปเองนะคะ ว่าฟันบางลงเนี่ยหมอว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนทำแล้วมีอาการเสียวฟันนะคะ อันนี้เข้าใจเลยซึ่งมันจะเป็นอาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยๆ ซึ่งอาการข้างเคียงเหล่านี้ค่ะเป็นอาการชั่วคราวเท่านั้น แล้วก็จะหายไปได้เองภายใน หนึ่งถึงสาม วันค่ะ หมอแนะนำในเรื่องของการดูแลค่ะ งดอาหารร้อนจัดเย็นจัดใช้ยาสีฟันลดการเสียวฟันร่วมด้วยนะคะ แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมว่าหลีกเลี่ยงการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมาทำเองค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกิดผลเสียกับเนื้อฟันในระยะยาวได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากฟอกสีฟันแล้วก็เห็นผลชัดเจนและปลอดภัยเนี่ยหมอแนะนำให้มาทำกับทันตแพทย์นะคะ ที่ MSDC Clinic ค่ะ จะมีฟอกสีฟันทั้งแบบโพล่าแล้วก็แบบซูมให้เลือกค่ะ ยิ้มขาวปลอดภัยไม่ทำร้ายฟันให้หมอดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ